แม่รู้แม่เห็นผู้จัดละครคนดัง เผยความน่ารัก นายใบเฟิร์น งานนี้หุบยิ้มไม่ได้กำลังจะกลายมาเป็นคู่จริงเร็วๆนี้แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรกับนางเอกคนสวยใบเฟิร์นพิมชนก หลังฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้กำลังตามจีบๆอยู่ ความรู้สึกชอบเริ่มขึ้นหลังจากที่จบทริปมิลาน งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้า และอยากฟังคำตอบจากฝ่ายหญิงใจจะขาดแล้ว ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 29 พฤศจิกายน 2565 หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ผู้จัดละครคนดังอย่างนกจริยาได้ออกมาโพสต์ภาพของทั้งคู่จากละครเรื่องสร้อยสบันงาพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าแม่หุบยิ้มไม่ได้จู่ๆก็คิดถึง #สร้อยสบันงา #เทียนงาม หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแม่อุสากลไทยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่อูเชียร์คู่นี้มาตลอดเลยค่ะนกสมใจคนเชียร์ละด้านนกจริยาก็เผยว่าใจฟูจริงๆค่ะด้านแฟนๆก็เข้ามากดไลค์รัวๆพร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเชียร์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 สุดใจน่ารักมากๆๆๆค่ะดูสัมภาษณ์แล้วเขินตามเชียร์ด้วยค่ะน้องบอกเพิ่งเริ่มแต่พวกเราดีใจหุบยิ้มไม่ลงประหนึ่งว่าน้องประกาศแต่งงานซะงั้นฟินมากลูกเอ๋ยปกติไม่ค่อยฟินอะไรแบบนี้เลยค่ะเขาข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปแล้วค่ะฟังสัมภาษณ์แล้วเขินแทนฮ่าฮ่า